ป้าเป็นต้อเนื้อมาหลายปีไปหาหมอ หมอก็บอกให้ผ่า
เป็นต้อ มันจะเป็นก้อนขึ้นมาก้อนใหญ่มากเลยมองเห็นชัดขึ้น
ตอนนั้นตาพร่ามัว มองอะไรเหมือนมันเป็นภาพซ้อนน่ะ ไปหาหมอไง หมอบอกว่าเป็นต้อเนื้อ
ป้าเป็นต้อเนื้อมาหลายปีไปหาหมอ หมอก็บอกให้ผ่า เพราะว่ามันเป็นความดันในลูกตา ไปหาหมอแล้ว รักษามากินมาหลายยาแล้วมันก็บ่หาย พอมาลองดีคอนแทค สองสามกล่องแรกก็รู้สึกว่าดี ตอนนี้ตาป้าก็เริ่ม ดีมองเห็นได้ชัด ดีคอนแทคเขานี่ ดีจริงๆจ้ะ
ป้าเป็นหยังครับ เป็นต้อหยังครับ
เป็นต้อเนื้อจ้ะ
อ๋อทรมานบ่ครับ
กะมันตาฝ้ามัวขับรถไกลๆกลางคืนก็ขับบ่ได้จ้ะ
อ๋อมันเป็นจังไดครับบ่ได้คือแสบตา
มัน สิเจ็บ โดนแสงโดนลมนะมันสิเจ็บ มันจะเฮ็ดให้เคืองในตา
อ๋อตอนนี้ไปหาเห็ดหาหอยเป็นจังไดครับ
ไปเดี๋ยวนี้ก็สะดวก มองเห็นในชัดแจ๋ว
เห็นเห็ดแล้ว เห็น
พอมากินตัวนี้เข้าไปกล่องแรกกล่องที่สองก็รู้สึกว่าตามันแจ่มมันแจ้งขึ้น
เออเห็นเห็ดเป็นเห็ดแล้ว
จ้ะ
แต่กี้ล่ะ ตอนไปหาเห็ด
เครื่อง
อ๋อขัดเคืองแสบตาน้ำตาไหลบ่ครับ
พอกินตัวนี้แล้วมันเริ่มแจ้ง
อ๋อ
สายตาก็เริ่มมองเห็น
ครับ ตอนนี้กินไปจักกล่องแล้วครับนี่
ตอนนี้หันหมดไปสองกล่องกล่องที่สามนี่
อ๋อรู้สึกว่าดีขึ้น
จ้า ตามันบ่มัวมันบ่ขัดมันบ่แสบในดวงตา
อ๋อ ถ้าผู้ชมเพิ่นเบิ่งอยู่นี่ อยากแนะนำเพิ่นว่าจังไดแน่
ก็บอกว่าให้ทดลองเบิ่งกล่องสองกล่องแรกนี่สิรู้สึกและสิเห็นผลเลยจ้ะ
อ๋อ ครับ ดีคอนแทคนี่ดีอยู่แม่นบ่
ดีจ้ะ
ยืนยันครับ
จ้ะของเขาดีจริง ๆจ้ะเพราะว่าป้าเนี่ยทดลองมาแล้วจ้ะ
ชื่อป้าแย้มตาเป็นต้อ มันจะเป็นก้อนขึ้นมาก้อนใหญ่มากเลย พอกินนี่ไปมันก็ถอยลงมาเลยนิดเดียวแหละตอนเนี้ย อีตัวนั้นทำทอนนอกมองไม่เห็นเลยต้องทอนนอกไม้เนี่ยถ้าลูกตาทอนไม่เอาหรือมองไม่เห็นนอก ข้ามหมด แต่ตอนนี้เห็นชัดเลย เห็นวัวนอกขึ้นน่ะ ตอนนั้นมันจะผ้ามองไม่เห็นอะไรอะป้าได้มากินดีคอนแทค ตาป้าก็แจ่มขึ้นมา มองเห็นชัดขึ้น ครั้งแรกป้ากินครั้งละ2 เม็ดก่อนอยากเร็วๆเช้าเย็น2 เม็ด พอชักดีขึ้นมาตองแท่งแรกครั้งล่างๆป้าก็กินครั้งละเม็ด แต่ว่าตื่นเช้ามาป้าก็สังเกตว่าตามันแจ่มและขี้ตาก็ออกเยอะมากเลย ก็ดีขึ้นมา ขอคนที่ว่าเป็นตาต้อให้มากินดี ดีคอนแทคเขาไม่หลอกหรอกมาเรื่องจริง
ดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ที่ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิล และไคลท็อกซาติน ที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา ดีคอนแทคเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนักและเพ่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม
คุณต้องลอก ถ้าไม่ลอกตาคุณจะมองไม่เห็น เพื่อนไงแนะนำไง บอกลองกินตัวนี้ดู ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคกินแล้วมันก็ดีขึ้น ไปหาหมอหมอบอกไม่ต้องลอกแล้วตา